สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ของผู้เล่นหน้าใหม่ทีมสีฟ้านะคะ ถ้าไม่นับรวมนัดกระชับมิตร ก็มีผู้เล่น 3 คนที่พี่นุชยังไม่เคยได้เล่นด้วย ได้แก่ 1. ลินซี่ สตอลเซอร์ 2. เทเลอร์ มอร์แกน 3. คาสตาโล
Lindsay Stalzer.
Lindsay Stalzer, outside hitter.
คนแรก ลินซี่ สตอลเซอร์ หัวเสาที่เกมรับดีมาก บุกก็ดุดัน ไปเล่นมาแล้วหลายประเทศทั่วโลก เคยมาเล่นที่ไทยตอนปี 2015 เราเองก็ได้ไปดูสตอลเซอร์แข่งด้วยค่ะ สตอลเซอร์ช่วยให้ทีมนครนนท์เข้ารอบชิงชนะเลิศ รายการไทยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกแบบพลิกความคาดหมายเลยค่ะ และได้เหรียญเงินมาครอง ถ้ามีโอกาสก็จะอัพรูปที่เคยถ่ายสตอลเซอร์ไว้มาให้ชมกันนะคะ
My next pick is Taylor Morgan.
คนที่ 2 เทเลอร์ มอร์แกน เห็นแฟนๆ บอกว่า มอร์แกนเป็นผู้เล่นที่เข้าบอลเร็วทีเดียว ก็หวังว่าจะปรับจูนกับเจเจได้เร็วๆนะคะ นอกจากนี้ มอร์แกนยังมีตำแหน่งเป็น Player Executive Committee ของลีกนี้ด้วยค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยเบื้องต้นก็คือคณะกรรมการบริหารผู้เล่น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อตำแหน่งในภาษาไทยจริงๆ คือชื่อนี้หรือเปล่านะคะ
Opposite Karsta Lowe.
คนสุดท้าย คาสตาโล ผู้ดำเนินรายการบอกว่า คาสตาโล ผู้เล่นตำแหน่งบีหลัง วีคที่แล้วเธอเป็นกัปตันทีมสีส้ม ซึ่งเธอได้เป็นกัปตันทีม 2 ครั้ง ครั้งแรกในวีคที่ 1 เป็นกัปตันทีมสีฟ้า ส่วนวีคที่ 2 เธอถูกเลือกในรอบแรก แต่พอมาในอาทิตย์นี้เธอมีอาการบาดเจ็บ ทำให้เธออยู่ในรายชื่อของผู้เล่นที่อาจลงไม่ได้ เธอจึงถูกเลือกช้ากว่าที่พวกเราคาดการไว้ ทั้งนี้เธออยู่ในลำดับที่ 3 ของผู้เล่นที่ทำคะแนนจากการตบ โดยทำไป 872 แต้ม ฤดูกาลที่แล้วจบการแข่งขันในลำดับที่ 5 และเป็นผู้เล่นทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดที่ได้เหรียญทองแดงในริโอโอลิมปิกปี 2016 เราก็แอบชื่นชมเชล่านะคะ ที่รับผู้เล่นที่มีเครื่องหมายดอกจันข้างหลังตลอดเลย ซึ่งเครื่องหมายดอกจันนี้แปลว่าผู้เล่นคนนั้นอาจมีอาการบาดเจ็บหรือไม่สมบูรณ์ แต่เชล่าก็ยังรับเข้าทีมด้วย อาทิตย์ก่อนก็รับมาทั้ง 3 คนเลย เราเลยคิดว่าเชล่าเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้เชล่าโชว์ฟอร์มได้ดีในการเล่นส่งท้ายในวีคนี้นะคะ